จำนวน
เชี่ย
สุปกรณ์ อ่านดูกัน สุปกรณ์
ไปแล้ว
มา เอานมมาบีบได้ทำไมนั่น
อ้าว
โดนตีแล้วเนี้ย
มาเรียน เอานมนายบีบเนี่ย
โอ้ยตีนไงพี่ใหญ่ ลงไปแล้ว
ซีผมยาว ซีบอกว่าเดี๋ยวผมก็สั้นแล้วครับ เต็ม
เล่นทำไมอ่ะ ฮะ ตีเลย โดนนัก
หน้ากูให้กูเป็นเลย ได้ครับ โอ้ไม่ได้เครื่องหมดท้องเลย
ครับ แม่มองกันหมดแล้วโอ้โหได้รู้เรื่อง
คุยอ่ะ
แล้ว
ใส่สมัยไหน
มีหน้าก่อน
หนึ่งแปดตัวครึ่งไง ล่างหมอนทอง บนครึ่งหนึ่งแล้วบนหมอนทองล่างครึ่ง
ยักษ์
ยักษ์คุยกับกล้องให้กูก่อนนิดนึงรับข้าวก่อน
เอ้ามาอยู่ตรงกล้องไง
เอ้าคอยคุย
น้
เนี่ยเขาเรียกเนี่ยยักษ์
พี่ใหญ่หนูอยากรู้ว่าถ้าแตงเข้ากล้องแล้วไลฟ์บินจริงป่ะลองหน่อยได้ป่ะ
ำหน้าเด็กใช่ไหม
เออของหนูว่าบินเมื่อคืนเนี่ย
พอจะไลฟ์ปั๊บพอแจ้งเดินมาปั๊บไลฟ์จะบินปั๊บดึงหน้าเตอร์เข้ามาพุด
มีการเสียงน้ำพุดด้วย
เนี่ย
เข้าไหนก็บินละบินเลย
ไลฟ์กำลังจะบินเลยเหี้ยดึงหน้าเตอร์เข้ามาพุดไลฟ์กลับมาเลย
หล่ออาจารย์
หน้าแก่ไง
ทีนี้ยักษ์เขาหล่อ โคตรหล่อเลย
ยักษ์ต้มไก่กินยังเขาถาม
โอ้พูดเกิน
ไก่ผมเตือนผมว่าเอาคนยอม
นี่
ผมอยู่นะ
ไก่ผมตัว4-5 หมื่น
เนี่ยผมให้มันใส่หมวก คนบอกว่าโอ้โหโคตรเหมือนเลย
เหนือครัว
ก็ปกได้ที่เลย
ยักษ์มาอีกแล้วว่ะ ไก่ชื่ออะไร
ตัวเมียชื่ออะไร ฮะ
อีอ้อยอีอ้อยบอก
เดี๋ยวอ้อย
เนี่ยมาขออะไร thank you ขอสามคำอีกแล้ว
เออ
ขอสามคำเฉย
ขาเกือบหัก ขาเกือบหัก
ไอ้ยักษ์เขาบอกวันนี้มึงเอาลิงกับเลี้ยงด้วย
อ่ะ
อะไรเนี่ย
มาได้ คนมาได้นะ
รองเท้าใหม่ตลอดเลยอะ ดูดิไอ้ป้องขายเท่าไหร่เนี่ย ขายอะไร
ม่อนได้ค่ายังหรอ
วางลงโอ้
ขายอะไรวะ
2,000อ่ะ
เล่
อะไรนะ
<laughs>
เอาคืนไปเลยนะ
600 ออกไป
มันเป็นไรน่ะ
พี่หนาว
พี่เห็นพี่หนาวไหม ชิบหายอะไม่เห็นครับใครวะ
ชื่อหนาวครับพี่
เสียว ว่าหนักแล้ว
ผมหลายซีซีแค่ยิ้มอย่างเดียว
พูดไม่ค่อยถูก
นะ
ดูซีก่อนเลยซีจะไปโกนผมแล้วมันบอก
เออหมูนี่ไปหมูกันมาคนมึนหัวหมดแล้ว
เออ ซีไม่ตัดผมผมยังถูก
ว่าอย่าไปตัด
เดี๋ยวไม่ได้ไปตัดแล้วไปเรียนรอดอเนี่ย
หรอ
เริ่มมาเข้าค่ายไปไหน
แล้ว15มันชนกับรายการนั่นไหม
กันเลย
ไม่รู้อะ15 ถึง 17 กุมภาเนี่ย
ไม่กันอะไรวะ
ไม่รู้
ยังไงแหละ
ผมสาวน้ำขวด เป็นไปเนี่ย
15 ถึง 7รายการอะไรวะ
ไม่รู้
เอ็งเข้า15หรอ
เออ
เจ๊ฉีกให้ยักษ์ไปกระป๋อง
ถึงวันที่อะไร
17ทำไงอ่ะ
ไอ้อาร์ม
ทำปื้อ
พี่
ไป
อินครับผมว่าผมต้องใช้แล้วไม่ใช่
แล้ว จะให้ไปไหมนี่
ยักษ์ยังฉีดจำนะ
แบบถ้าขอกลับไปภาคใหม่
ฉีดได้นิดเดียว
ไม่
ให้อ่ะ
ฉีดนิดเดียวก็พอแล้วเนี่ย
เอาให้ฮันเตอร์ก็ได้ป่ะเองเขินเนี่ย
ฉีดเยอะเดี๋ยวเน่า
ไอ้เตอร์
เดี๋ยวมานี่เอามานี่
เออก็เอาเลยดิ
อ๋อ นี่
เดี๋ยวมานี่เอามานี่ มาพี่อับชื้น
คนดูกู8-9 พันหายหมด
พี่อับชื้น
ไม่ได้พูดอะไรเลย
อยู่กับพี่อับชื้นครับอับชื้น
เอาเชื่อ
คนก็ต้องการลูกผู้ใหญ่ มึงก็พูดไม่หยุดเลย
ใหญ่
ร้านกะหรี่ปั๊บอยู่ไหนอ่ะกะหรี่ปั๊บนู้นเหรอ
ใช่ครับวันนี้ผมออกมา
นู้น ข้ามไปฝั่งเราเนี่ย แล้วก็ เลี้ยวขวา
อร่อยครับข้าวไก่ทอด
สามแยกเลี้ยวขวาวิ่งตรงยาวเลยประมาณ
ยังไม่ได้นอนเลยนะ
3 กิโลร้านที่อยู่ติด
บอกว่า10 โมงไม่เกินครึ่ง
ก่อนถึงโรงเรียนสุเหร่าคลอง18
เรา
ข้ามไปฝั่งสุเหร่าใช่ไหม แล้วก็ พอเราตรงไปน่ะ
เออเอาตัวจับความได้ยัง
ซ่อมได้แล้วครับ
ไม่ได้
ล้างเครื่อง iOS แม่งมีปัญหาแล้วแม่งให้กูล้างเครื่องล้างข้อมูล
จะอยู่
ตาม
ติดถนนเลย
เหรอ
เอาชิคกี้
วันนี้การแปลผมครับ
นั่นเลยเอาไอ้กัดไปด้วยไอ้เหี้ย
แดงหมดเลย ดูว่า เพราะว่าร้านจะอยู่แบบติดติดติดเลย
มันยังดีดิ
หลัง ผมลืมแล้วลืมเจ็บไปแล้ว นอนได้ชั่วโมงนึงชั่วโมงสองไม่ถึงชั่วโมงอะ นั่งรถนั่งหลับบนรถ
ไม่เอาไม่เอาไว้
รักจริง
คือเขาว่าแบบถ้าซื้อผมก็จะกินเลย
ไปเสมอชุดซักแล้วครับ หนุกครับหนุก
แล้วไม่พูดทั้งวัน บอล
บอกว่ามีแต่คน
พี่นุกพี่นุกพี่นุก
ที่เขาอยู่
ทำพอเนื้อทั้งวันเลย โอเคได้เลยเดี๋ยวก็ไปกินข้าวร้านคุณนะ
เจ็ดสีครับชุดเจ็ดสีทั้งหมด กินข้าวไก่ทอด
ที่ยาระเบิดลูก
ครับผมรู้ครับ
ยอด ที่ยะลา กาที่มาถึงก็บอกเจ๊บอกเป็น บอลที่สุดยอด สุดยอดที่มันดู
ทำไมอ่ะเขาแบบ
กาที่ไม่มันกบ เพราะมีบอลเดียวว่าไม่ต้องดู มันพาออกได้ เขาไล่ออกได้หมด
คุณนี่ใครวะ
ไม่รู้แขนเป็นอะไรเนี่ย
เตะปะ
ไม่ใช่
เอาไหนวะ
ใครวะ
ยาที่มันตายอ่ะ
เอาดี
จะมาไหม
ไม่รู้อ่ะ
นี่เห็นอะไร
ไอ้ยักษ์ไก่ไม่มีเงาเลยนะ
ยังไม่รู้เป็นอะไรอ่ะมันบวมอ่ะ
ระเบิด
ไม่รู้อะไรกัด
นึกว่านึกว่าพวกเองรู้ไม่รู้
นี่ข้าพอจริงอ่ะข้าบอกเลย
ไหนไหน
กูบอกเลยไง
มันเลยวะ
ไหนตั้งแต่ตรงไหนเนี่ยให้กูอ่านตั้งแต่ไหน
แต่อันบน
ใส่ลูก
เนี่ย
ทาครับทาหมอครับ
กาเอาอยู่
กูไม่ไหวจริงว่ะไม่รู้นี่กูปี๊ดจัดเลยอกหักกัน
มันรู้เพื่อนผมอกหัก
อันนี้ไปไหนเนี่ย
3 ตัว 200ไปครบแล้วเนี่ย
ไม่รู้ว่าโดนอะไรมา
ครบเลยเหรอ
ที่แรกมันคันๆเลย ก็ทายาไปแล้ว กัดจัง
วันนี้เรามา
อกหักแล้วสอง
รอบสาวไม่มีละ
พี่นุกบอก
รอบสาวผมไม่มีละ
พาไอ้กัดกลับไปส่งบ้านหรือเปล่า
กลับเมืองลิงกลับเมืองลิง
ลพบุรีอ่ะ ไปเลี้ยงลิง
<laughs>
<laughs> อาการ
ครับ
กลับไปเลี้ยงลิงเหรอ
อยู่คนละอำเภอแล้ว
อ๋อ
เดี๋ยวค่อยอ่านบนรถ
อำเภอลิง
นี่ได้แม่มาหาเลย
วัดอยู่อำเภออะไรบอก
อำเภอเมือง
อำเภอเมืองครับ
ที่ไหนทุเรียนบ้าง
แต่ไปแข่งที่ทำอะไร
อยากกินทุเรียนบ้าง
ไม่กินครับ
กินก็ได้หมดว่า
เอาลิงไปให้ตีเลี้ยงนะ
พี่กินไหม ทุเรียน เคยกินทุเรียนไหม ฮะเพิ่งจะปอกเนี่ย
ไม่รู้ว่าขึ้นรถไปจะง่วงไหม
จะลองกินอยู่ผมชอบ ไม่ปอก